สวัสดีพี่น้อง มาผู้ใดอยากกินต้มข้าวต้ม มากินกับยายติ๋วเด้อมื้อนี้เราเฮ็ดถ้วยเดียวเราบ่ได้เฮ็ดหลาย อันดูกหมูเราก็บ่ได้ไปซื้อเด้พี่น้อง เราอันนั้นอยู่กับแจวหลายแหมอยู่ในอุดรแหมแล้วก็แต่ก่อนเราไปขายหมูกับแจวเนาะบัดนี้เราก็เลยเฮ็ดเส้นข้าวต้มแจ่วซั่นเด้พี่น้องบ้านยายติ๋วนี่เอิ้นหยังพี่น้องรู้จักบ่ บ้านยายติ๋วนี่เอิ้นว่า ข้าวต้มแก้วเด้พี่น้อง แต่ว่าทางอื่นเขาสิเอิ้นจั่งใดยายติ๋วก็บ่รู้แต่ว่าอันนี้คือเส้นข้าวเปียกเส้นข้าวต้มเส้นคันเว้าแล้วก็ว่าข้าวต้มแจ่วข้าวต้มธรรมดานี่บ้านยายติ๋วก็คือต้มข้าว มื้อนี้ยายติ๋วเลาว่ามันสีหนาวๆเลาก็บ่มีดูกหมูเลาก็เลยเฮ็ดแบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เลาก็เอาแป้งมาผสมแล้วก็เฮ็ดเลยพี่น้อง แล้วเลาก็มีหมูยอลูกสาวเลาซื้อหมูยอมาให้บัดนี้เลาบ่ปรุงเครื่องใส่พริกใส่น้ำส้มต้นหอมเลาก็บ่ใส่ เลาก็ใส่แต่กระเทียมเจียวพี่น้องมากินนำกันผู้ใดอยากน่ะเข้ามากินนำเลาเด้อเบิ่งยายติ๋วสิกินกันพี่น้องแซ่บเป็นตาหน่ายเด้นี่เมนูนี่ แซ่บพี่น้อง ยายติ๋วน่ะปกติเขาสิเฮ็ดน้ำข้นแต่ว่ายายติ๋วน่ะเลาก็บ่ได้ต้มดูกหมูเลาก็บ่ได้เฮ็ดน้ำข้นเลาเฮ็ดน้ำใส เบิ่งดูพี่น้องเส้นมันแหม เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆยายติ๋วตอนเฮ็ดยายติ๋วก็บ่ได้เอาให้เบิ่งยายติ๋วก็เฮ็ด แต่ว่ามื้อนี้เลาสิกินอัน ต้มอันข้าวเปียกแก้วมื้อรุ่นลูกสาวเลามาน่ะเลาสิเฮ็ดต้มอันเลาสิเฮ็ดอันตำอันเส้นอันดองแดงให้เบิ่งเด้อพี่น้องสูตรของยายติ๋วเองยายติ๋วสิเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเรากิน ให้ลูกสาวเลามาเกินเพราะว่าคันเลาตำจั่งซี้มัน เลากินเผ็ดบ่ค่อยได้แหมพี่น้องเลาก็เลยรอลูกสาวเลาเลาสิเฮ็ดอันตำเส้นดองแดงสู่พี่น้องเรากิน แซ่บพี่น้อง เว้าเรื่องอยู่เมืองไทยเราก็ซื้อเลยซื้อข้าวต้มนี่สำบายพี่น้อง ถ้าเรามาอยู่เมืองนอกเมืองนาจั่งซี้เราหาซื้อบ่ได้ เส้นมันนี่เราก็ต้องไปร้านอาเซียนซะก่อนเดะเราค่อยซื้อได้ซื้อพี่น้องคันเราอยู่ไกลเราก็บ่ได้ไปซื้อ บัดนี้ผู้เฮ็ดบ่เป็น เราเคยกินเราก็อยากแม่นบ่ล่ะพี่น้องเราก็ต้องหัดเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่ยากเด้อ คันผู้ใด อันเฮ็ดบ่นี่รึละหรือว่าจะเฮ็ดน่ะเขียนมาถามยายติ๋วก็ได้พี่น้องแซ่บ บ่ยากพี่น้อง แป้งมันน่ะผู้ใดอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องรึอยู่ต่าง ประเทศต่างหยังก็ใช้แป้งบ้านเขาพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วน่ะทดลองเบิ่งเอาแป้งบ้านเขาเฮ็ดเดะนี่ แป้งที่เขาเจ้าเฮ็ดเค้กแป้งอันสาลีทั่วไปนี่ล่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง บ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง บ่ต้องย้าน เฮ็ดแล้วเส้นนั้นนี่รู้จักบ่พี่น้องเส้นก๋วยเตี๋ยวแก้วเส้นนั้นต้มแล้วแล้วเอาไปผัดผัดใส่หมูใส่หยังแซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากต้มให้มันมีน้ำ อยากเฮ็ดผัด ลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ คันเฮาไปซื้อนี่คันเฮาไปซื้อร้านอาเซียนเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาเอามาคันเฮาต้มบ่เป็น หรือว่าเฮาบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดบ่เป็นน่ะเฮาเอามาต้มมันผัดส้ม อันนี้น่ะบ่มีส้มมีแต่หอมหอมแป้งเฮาเฮ็ดแล้วใหม่ๆเฮาก็ ต้มเลยแหมพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง มามามาค่ะมากินนำยายติ๋วโอ้ยแซ่บพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง เส้นน่ะเฮาสิมักเฮ็ดยาวเฮ็ดสั้นเฮาเฮ็ดตามใจเฮาเฮา เฮ็ดได้นะเฮ็ดได้หมดทุกแนวสิเฮ็ดสั้นเฮ็ดยาวสิเฮ็ดเส้นแบบเส้นดองแดง เฮ็ดได้หมดพี่น้อง บ่ยาก บางคนน่ะเห็นของยายติ๋วว่า น้ำมันคือบ่ข้น มันคือสีนี่ยายติ๋วบ่ได้ใส่ดูกหมูยายติ๋วก็บ่ได้ใส่ซีอิ๊วอันซีอิ๊วเด้อพี่น้องแม็กกี้แม็กเกอร์ยายติ๋วก็บ่ใส่ยายติ๋วก็ใส่ เกลือใส่น้ำตาลใส่ชูรสน้อยหนึ่งพี่น้องรสดียายติ๋วก็เลาบ่กินเนาะเลาก็บ่ได้ใส่พี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง แล้วเราบ่ใส่หอมคันใส่หอมใส่มันสีสันมันก็สิเป็นตาเบิ่งกว่านี้พี่น้องแต่ว่ายายติ๋วเลาบ่ใส่ เอาตามใจเจ้าของเอาตามใจที่ว่าเจ้าของมักนะพี่น้อง เฮามักจั่งใดเฮาเฮ็ดกินจั่งซั้นเฮาบ่ต้องไปยากนำ คนอื่น ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดเขาก็ แบบว่าไผมักมักอันใดเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง แซ่บ แต่ก่อนนี่มันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าอยากก็ซื้อไปอาเซียนร้านจั่งซี้ซื้อมาทีละ6ห่อ7ห่อห่อสดมันเด้พี่น้องมาต้มมันก็ส้ม แซ่บ อยู่นี่ซื้อแป้ง แป้งบ้านเขานะพี่น้อง โลหนึ่งนะมันก็30กว่าเซน 30 เซน 40 เซนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเฮ็ดแก้วเดียวเนี่ยโอ้ยพี่น้องยายติ๋วเฮ็ดแก้วเดียวนี่กินบ่หวาดบ่ไหว แซ่บ บ่แม่นว่าเฮามาอยู่เยอรมัน ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้กินพี่น้องเฮาสิท่าไปมีแต่ท่าไปซื้อ ช่วงนี้ก็โรคโควิด สิไปซื้อของก็ยากพี่น้อง เพราะว่าโรคมันเขาระบาดหลาย เฮาก็บ่สามารถที่จะออกไปเพราะเฮาเฮ็ดอันใดได้เฮาก็เฮ็ดกินไปซะเกินพี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวหมู่นั้นผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดพากันเฮ็ดกินบ่ต้องไปนี่เลยพี่น้อง แป้งกับแป้งเอาแป้งบ้านเขาเฮ็ดบ่ได้ยากเลยพี่น้อง มีอันนั้นกินอันนั้นพี่น้อง เส้นนี่เราเฮ็ดเส้นจั่งซี้ล่ะพี่น้องบัดนี้เราก็เฮ็ดเป็นเส้นนั้นดอกแดงนะพี่น้องตำใส่บักหุ่งแซ่บ เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กินมื้อรุ่น แซ่บพี่น้อง คันสมัยก่อนนี่ยายติ๋วบ่กินเด้ขาวๆจั่งซี้คันโอ๊ยคันบ่ได้ปรุงเครื่องแดงๆแล้วบ่กินพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องยายติ๋วก็อิ่มแล้ว แค่นี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ